ลองบอกทิศทางราคาวัวเนี่ยจะสิ้นปี68แล้วเป็นไงบ้างครับผม
ราคาตอนนี้กำลังขึ้นค่ะกำลัง
ตอนนี้อ่ะพี่น้องใครที่อยากขายวัวแบบยกฝูงหรือว่าอยากจะเช็คราคานี่สามารถโทรหาห้อยผู้หญิงคนนี้ได้เลยต้องบอกว่าแอดเพิ่งมาเจอเหมือนกันนะครับผมแล้วก็มาฟังทิศทางราคาวัวด้วยละกันเนาะอันนี้ห้อยชื่ออะไรนะ
ชื่อแพรค่ะ
ชื่อแพรเนาะฟาร์มเราอยู่แถวไหนนะ
อยู่กลุ่มสิงห์ค่ะซับน้อย
ซับน้อยบึงสัมพันธ์
ซับน้อยวิเชียรเนี่ยค่ะ
วิเชียรบุรีเนาะอ่ะโอเคครับผมขอเบอร์โทรไว้ก่อนเลย
ใช่ค่ะ ศูนย์แป๊บนึงนะคะเดี๋ยวเอาเบอร์แม่ให้
อ่ะ
064ค่ะ
ครับ
921
ครับ
4743ค่ะ
ใครจะขายวัวยกฝูงจะขายวัวแบบไหนต้องการวัวยังไงบอกเราได้
บอกได้ค่ะ
ของเรานี่ต้องบอกว่าเลี้ยงวัวเยอะเหมือนกันที่บ้าน
เยอะค่ะ
แล้วก็ซื้อขายวัวตลอดเลยเหมือนกัน
ใช่
ส่งเวียดนามมีหมด
ส่งได้หมดค่ะแล้วก็เอาหมดทุกอย่าง
วัวควายเอาหมด ครับผม
รับซื้อหมดเป็นนอนได้หมด
ได้หมดนะ
ใช่ค่ะ
อ่ะลองบอกทิศทางราคาวัวเนี่ยจะสิ้นปี68แล้วเป็นไงบ้างครับผม
ราคาตอนนี้กำลังขึ้นค่ะกำลังใช่
ตอนนี้นะ อ่ะยังยกตัวอย่างหน่อยได้ไหมอย่างปกติวัวอ้วนๆเนี่ยราคาเคยซื้อซิปเนี่ยถ้าเกิดวัวตัวผู้อ้วนๆนะราคาตอนนี้มันดีดขึ้นไปเยอะไหมสมมติว่าราคามันขึ้นเนี่ยขึ้นตัวละหลายบาทไหมช่วงนี้อะไรประมาณ
สูงสูงอยู่ค่ะ
ตอนนี้นะ
ใช่
ถือว่าเป็นเรื่องดีเลยมันเพิ่งขึ้นหรือว่าขึ้นมาได้สักพักละ
เพิ่งจะเริ่มขึ้น
เพิ่งจะเริ่มขึ้นใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
โอ้โหถือว่าเป็นข่าวดีมากๆเลยนะเนี่ย
ใช่
อ๋ออ่ะเดี๋ยวขออนุญาตถามนิดนึงไอ้ตัวนี้นี่เพิ่งไปจับมาเหมือนกัน
ใช่
ถูกต้องไหมฮะตัวนี้
ตัวนี้เขาให้ไปเอาวัวนอนแต่ว่ามันไม่นอนตอนที่ไปซื้อเจ้าของขายมา3,000
ครับ โอ้โห
พอขายปุ๊บเดินขึ้นรถเลยลุกขึ้นเลยใช่ค่ะ
เนี่ยนะ อ่ะพี่น้องต้องบอกว่าวัวตัวนี้นะครับผมพอไปจับมาเรียบร้อยแล้วโอ้โหตัวผู้ ตัวละ 3,000 พี่น้อง
วัวนอน
ใครจะไปเชื่อ ไปซื้อตอนวัวป่วยนะพอไปถึงปุ๊บ
ตอนแรกมันนอน ยืนเลย
ซื้อขายกันจบปุ๊บยืนเลย
ยืนเลยเดินขึ้นรถเลย
เจ้าของนี่คือน้ำตาไหลเลย
เสียดายเลยอะ
โอ้ยว่ากันไม่ได้ว่ากันไม่ได้พี่น้องอ่ะใครอยากซื้อไข่หัวกับห้อยแพรเนาะอ่ะนะเบอร์โทรมีอยู่แล้วนะลองพูดคุยกันดูเนาะขอบคุณนะครับ
ค่ะ